องค์กรคุณธรรมของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 7แผนขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 7 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ประกอบด้วย 1 ด้านวินัย 2 ด้านพอเพียง 3 ด้านสุจริต 4 ด้านจิตอาสา และ 5 ด้านกตัญญู กิจกรรมที่ 1 ด้านวินัยเจ้าท่าเขต 7 รักษาวินัยพร้อมใจใส่เสื้อสีเหลืองมีตราสัญลักษณ์เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบคือบุคลากรจพ.7 ทุกหน่วยงานพร้อมกันสวมเสื้อสีเหลืองมีตราสัญลักษณ์เฉลิมพระชนมพรรษาในวันจันทร์ คิดเป็นอัตราร้อยละ 96กิจกรรมที่ 2 ด้านพอเพียงเจ้าท่าเขต 7 ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้บุคลากรของจพ.7 ทุกหน่วยงานร่วมกันปลูกผักสวนครัวผักปลอดสารพิษไม่น้อยกว่า 3 ชนิดเพื่อนำไปบริโภคลดค่าใช้จ่ายคิดเป็นอัตราร้อยละ 90กิจกรรมที่ 3 ด้านสุจริตเจ้าท่าเขต 7 โปร่งใสใส่ใจให้บริการบุคลากรจพ.7 ทุกหน่วยงานพร้อมใจปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายตามระเบียบและกฎหมายคิดเป็นอัตราร้อยละ 100กิจกรรมที่ 4 ด้านจิตอาสาเจ้าท่าเขต 7 มีจิตอาสาพัฒนาสร้างสรรค์บุคลากรจพ.7 ทุกหน่วยงานร่วมกันจัดกิจกรรมทำความสะอาดสำนักงานทั้งภายในและภายนอกเพื่อให้อาคารสถานที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและทัศนียภาพที่สวยงามคิดเป็นอัตราร้อยละ 86กิจกรรมที่ 5 ด้านกตัญญูเจ้าท่าเขต 7 ยึดมั่นกตัญญูต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผู้มีพระคุณบุคลากรจพ.7 ทุกหน่วยงานร่วมกันกับบุคลากรจพ.7 ร่วมกันทำบุญและจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนื่องในวันสำคัญเช่นวันสงกรานต์วันเข้าพรรษาวันสำคัญของชาติเป็นต้นเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผู้มีพระคุณคิดเป็นอัตราร้อยละ 86